สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี งานไม่เยอะและไม่ยาก บรรยากาศในที่ทำงานดีมาก มีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์พิเศษ ซึ่งคุณสามารถทำสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อประสานงานค่อนข้างบ่อยนะคะ อาจเหนื่อยหน่อยช่วงนี้แต่ผลตอบแทนที่ได้มาคุ้มค่าค่ะ ส่วนชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และแต่ละคนมีกำลังซื้อค่อนข้างเยอะ ทำให้เดือนนี้ผลตอบแทนเป็นไปตามเป้าที่คุณตั้งไว้ ชาวราศีสิงห์ที่กำลังรองานอยู่หรือสมัครงานไว้ช่วงนี้มีโอกาสได้งานสูงค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง รายได้มีเข้ามาพอๆเดิมหรือมากขึ้นเล็กน้อย แต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่จ่ายไปกับคนในครอบครัว และจ่ายไปเพื่อซื้อความสุขต่างๆ แต่การจ่ายส่วนนี้ก็ไม่ได้กระทบภาพรวมของการเงินมากนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง มีทะเลาะกันบ้าง โดยเรื่องที่ทะเลาะกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องเก่าๆ ที่หยิบยกมาเป็นประเด็น พยายามค่อยๆพูดค่อยๆจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน หาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกัน พอได้ผ่อนคลายไม่เครียด ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้คนโสดที่ยังพอมีคนคุยคุยบ้าง มีเกณฑ์ยุติการคุยหรือทะเลาะกัน ในช่วงนี้ยังไม่มีคนที่เหมาะสมกับคุณเข้ามานะคะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีสิงห์ระวังเกี่ยวกับไข้หวัดและปวดหัว ถ้าชาวราศีสิงห์ได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคให้โรงพยาบาลค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ